สวัสดีครับ FC ครับ ตอนนี้เรามารีวิวดูน้ำ ที่ บ้านห้วยใหญ่นะครับ บ้านห้วยใหญ่ ครับ ตอนนี้ก็เป็นประปาถังประปาน้ำห้วยใหญ่ครับ ปกติมาผ่านมาทีไรน้ำมันไม่ค่อย ขยับมามองเห็นไหมมันมองมัน น้ำไม่เยอะขนาดนี้ครับ2-3 วันนี้มาน้ำเขาปล่อยมาจากแถวนนไทยนะครับ ลำเชียง ปล่อยมาจากแถวนนไทยน้ำเต็มปริ่มเลยครับ ครับ น้ำเต็มเนี่ยตามเกือบถึงเนี่ย ถนนห่างอีกประมาณสัก2 ฟุต ฟุต2 ฟุตครึ่ง3 ฟุตนะครับนั่นก็ตอนนี้รีวิวให้น้ำ เยอะมากนะครับปกติมาผ่านไปผ่านมาก็ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ครับถ้าฝนตกก็ไม่เยอะครับอันนี้ก็น้ำปริ่มเลยครับ วันนี้ตัดไปก็เป็นบ้าน บ้านอะไร บ้านนนวัดนะครับ อันนี้ก็ไปทางท่า ไปทางประปาก็ไปมะค่าไปบ้าน ห้วยน้อยนะครับอันนี้ก็มาดูรีวิวน้ำให้ดูนะครับอีโปงจมแล้วครับอีโปงรู้จักอีโปงไหมครับมาดูอีโปง <laughs> อีโปงบ้านใครมา <laughs> อีโปงจมเลยเด้อครับ <laughs> มาถ่ายรูปอีโปงข้างบนเดี๋ยวอีโปงให้ถ่ายรูปนะครับโอเคครับนั้นเราก็มาดูรีวิวให้ดูว่า ตอนนี้ น้ำบ้านห้วยใหญ่ มากครับ ครับ ทุกที่น้ำเต็มปริ่มที่อำเภอโนนสูงครับสวัสดีครับ